อ่าครับ ตอนนี้เราก็จะมาเข้าสู่บทที่สี่นะครับ ซึ่งเป็นบทสุดท้ายของเราแล้วนะครับ ก็คือ เรื่องการทำงานร่วมกับเครื่องจักรและระบบอัตโนมัตินะครับ ก็คือเมื่อกล่าวถึงการที่หุ่นยนต์และก็เครื่องจักรอัตโนมัติ และก็ระบบปัญญาประดิษฐ์ที่จะมาทดแทนการทำงานของมนุษย์ในบางอาชีพเนี่ย สถานการณ์ที่หลายคนจินตนาการถึงเลยก็คือ มนุษย์จะต้องตกงานไม่มีอาชีพเลยนะครับ แต่สิ่งที่น่าจะเกิดขึ้นมากกว่าคือ การปรับเปลี่ยนรูปแบบการทำงานร่วมกันระหว่างมนุษย์กับเครื่องจักรเลยนะครับ ซึ่งเครื่องจักรที่มีความสามารถในด้านปัญญาประดิษฐ์ก็คือจะเปลี่ยนบทบาทจากผู้รับคำสั่งนะครับ เป็นเพื่อนผู้ร่วมงานนะครับ ร่วมออกความคิดเห็น มนุษย์ก็จะเปลี่ยนบทบาทจากผู้สั่งการนะครับ และก็ตัดสินใจทั้งหมดเป็นผู้ร่วมคิดใช้วิจารณญาณในการตรวจสอบนะครับ การทำงานร่วมกับเครื่องจักรอัตโนมัติเนี่ยนอกจากที่มนุษย์จะมีข้อได้เปรียบกว่าระบบอัตโนมัติในด้านของศักยภาพในการทำงานเชิงกลของระบบ กล้ามเนื้อนะครับ แล้วก็ระบบประสาทที่มีวิวัฒนาการมานาน มือของมนุษย์เนี่ยมีความยืดหยุ่นในการทำงานและก็แม่นยำในระดับที่หุ่นยนต์ยังทดแทนได้ยากนะครับ จะเห็นได้ว่าการจัดหนังสือใส่กล่องก่อนส่งบริษัทแห่งหนึ่งเนี่ยจะใช้มนุษย์หยิบหนังสือใส่กล่อง เพราะว่าหนังสือจะมีลักษณะที่แตกต่างกันมาก จนทำให้การพัฒนาของระบบหุ่นยนต์อัตโนมัติเนี่ยอาจจะทำได้ยากนะครับ แต่ในการทำงานนั้นน่ะก็จะมีหุ่นยนต์มาช่วยยกชั้นหนังสือ และส่งให้มนุษย์เพื่อลดระยะเวลาในการเดินไปเดินมาของมนุษย์ที่จัดหนังสือนะครับ เป็นการช่วยเหลือกันใน ด้านของมนุษย์กับเครื่องจักรอัตโนมัตินะครับ นั้นที่กล่าวมาเนี่ยเมื่อพิจารณาจากอาชีพในอนาคตของมนุษย์ที่จะทำงานร่วมกันกับหุ่นยนต์และปัญญาประดิษฐ์เนี่ย เมื่อเอ่อมนุษย์ไม่จำเป็นต้องเป็นผู้ตัดสินใจหลักอีกต่อไปนะครับ ในปี สองห้าหกหนึ่ง พอล โดเกอร์ตี้นะครับ แล้วก็เจมส์ วิลสันนะครับ เสนออาชีพที่น่าจะเกิดขึ้นจากการทำงานร่วมกับมนุษย์กับเครื่องจักรดังนี้นะครับ ก็คือผู้ฝึกสอนครับ มนุษย์ที่ทำหน้าที่สอนให้หุ่นยนต์ทำงานได้ตามต้องการ รวมทั้งให้คำแนะนำหรือให้คะแนนผลลัพธ์จากระบบปัญญาประดิษฐ์ที่ทำให้ระบบทำงานได้ดียิ่งขึ้นครับ รวมทั้งระบบที่ใช้ในการเรียนรู้ของเครื่องจักร มนุษย์อาจจะเป็นคนที่สร้างตัวอย่างสำหรับการฝึกสอนนะครับ ต่อไปคือผู้อธิบายนะครับ หน้าที่ของผู้อธิบายคือเป็นตัวกลางระหว่างผู้ใช้ กับระบบคอมพิวเตอร์ ยกตัวอย่างเช่นในระบบวินิจฉัยโรคที่มีการแสดงผลอย่างซับซ้อนเนี่ยอาจจะต้องมีแพทย์ผู้เชี่ยวชาญคอยให้ คำอธิบายและก็คำปรึกษาโดยตรงกับผู้ใช้นะครับ แต่ความต้องการผู้อธิบายเนี่ยไม่ใช่เฉพาะในระบบทางการแพทย์เท่านั้นนะครับ ในระบบอื่นๆ เช่นระบบวิเคราะห์ทางการเงิน ระบบความเสี่ยง และก็ระบบจัดอันดับต่างๆเนี่ยอาจจะต้องมีมนุษย์ช่วยตีความผลลัพธ์เช่นเดียวกันเลยนะครับ ต่อไปคือผู้ดูแลรักษานะครับ ก็คือจะมีหน้าที่ดูแลรักษาระบบปัญญาประดิษฐ์ และก็หุ่นยนต์ยกตัวอย่างเช่น การกำหนดขอบเขตการรับผิดชอบ การตรวจสอบแล้วก็ดูแลระบบที่ได้รับข้อมูลที่มีคุณภาพนะครับ แล้วก็ดูแลซ่อมบำรุง รวมไปถึงการตรวจสอบว่าระบบนั้นจะมีประสิทธิภาพได้มาตรฐานหรือไม่นะครับ ก็ ขอแสดงความยินดีนะครับ ตอนนี้น้องๆก็จบบทเรียนเป็นที่เรียบร้อยนะครับ สามารถไปทำแบบทดสอบได้เลยนะครับ หลังจากนี้นะครับ